ค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ เรากลับมาพบกับพี่ผึ้งกันอีกครั้งนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ น้องๆ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ percentage ratio แล้วก็ fraction นะคะ เรามาดูความหมายของแต่ละคำก่อนนะคะ คำว่า percentage นะคะน้องๆ หมายความว่าอะไรคะ หมายคำว่า percent นะคะ หรือเครื่องหมายเป็นแบบไหนคะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งความหมายของคำว่าเปอร์เซ็นต์คืออะไรคะ คือคำว่าหารด้วยหนึ่งร้อยหรือว่าส่วนร้อย คราวนี้คำว่า ratio ratio คืออะไรคะ ratio อาจจะแปลว่าสัดส่วนก็ได้ หรืออัตราส่วนก็ได้นะคะ คือการหารกันระหว่างตัวแปรสองตัวแปรนะคะ ก็คือมีตัวแปร x กับตัวแปร y แล้วก็คำที่สาม fraction fraction เอาง่ายๆเลยก็คืออะไรคะ สัดส่วนหรือเศษส่วนนะคะ เหมือนกับคำว่า ratio เลย คราวนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ น้องๆมาดูตามพี่ผึ้งเลย มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันนะคะ ค่ะมาดูข้อหนึ่งนะคะน้องๆค่อยๆดูตามแล้วก็เตรียมปากกาสีแดงนะคะแล้วก็ค่อยๆขีดตามนะคะ ข้อหนึ่งโจทย์ถามว่า you invested ten thousand baht into funds paying two percent and five percent annual interest rate respectively หมายความว่าถ้าคุณนำเงินมา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยแบ่งเป็นเงินสองก้อนลงทุนในกองทุนสองแบบแบบแรกได้กำไร สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบที่สองได้กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับคำว่า respectively แปลว่าตามลำดับนะคะ At the end of the year พอสิ้นปี the interest rate from the five percent investment exceeded the interest from the two percent investment by one hundred baht สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ผลตอบแทนนะคะที่ได้จากการลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะได้รับ exceeded exceeded แปลว่ามากกว่า มากกว่าเท่าไหร่คะ มากกว่าผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนในกองทุน สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ by คืออยู่นะคะ หรือเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท ไฮไลท์คำว่า by นะคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับ How much money was invested at each rate ถามหาว่าเงินลงทุนในแต่ละกองทุนเนี่ยเป็นจำนวนเท่าใด คราวนี้เรามาดูวิธีการนะคะ เขาอยากรู้ว่าเราเอาเงินมาลงทุนในแต่ละกองทุนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ น้องๆก็สมมุติเลยว่า ให้นำเงินเนี่ย มาลงทุน ในกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่คะ ในกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนเท่าไหร่คะ x บาท ที่เพิ่งถามนะคะ ถ้าลงทุนในกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ x บาท เพราะฉะนั้นเดิมเนี่ย สมมุติเรามีเงินก้อนหนึ่งอยู่ หนึ่งหมื่น บาท บอกแล้วลงทุนในกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขียนสั้นๆดีกว่า จะได้ง่ายๆ ถ้าลงทุนในกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ มีอยู่เท่าไหร่นะคะ x บาท เพราะฉะนั้นลงทุนในกองทุนเท่าไหร่คะ สองเปอร์เซ็นต์ เหลือเงินเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น ลบกับ x บาทใช่ไหมคะ คราวนี้เขาบอกว่าผลตอบแทนที่ได้รับจากกองทุนอันนี้ กับอันนี้ต่างกันอยู่ หนึ่งร้อย บาท โดยอันนี้การลงทุนในกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ผลตอบแทนที่มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ หนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นเรามาดูความหมายของคำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรคะน้องๆ คำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าเราลงทุน หนึ่งร้อย บาท ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่คะ ได้ผลตอบแทน ห้า บาท เพราะฉะนั้นลงทุนไปเท่าไหร่คะ ลงทุนไป x บาท ก็จะได้ผลตอบแทน ห้าเอ็กซ์ ส่วน หนึ่งร้อย บาท คราวนี้กลับกัน ลงทุนเท่าไหร่คะ สองเปอร์เซ็นต์ ได้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลงทุนไป หนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นได้รับผลตอบแทนกี่บาทคะ สอง บาท เพราะฉะนั้นลงทุนไปเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น ลบ x เพราะฉะนั้นได้ผลตอบแทนเท่าไหร่คะน้องๆ ก็เป็น สอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งหมื่น ลบ x บาท คราวนี้ผลตอบแทนของเราอันนี้มากกว่าอันนี้อยู่เท่าไหร่คะ อยู่ หนึ่งร้อย บาท เพราะฉะนั้นเราจะได้สมการแล้ว สมการของเราคืออะไรคะน้องๆ ห้าเอ็กซ์ ส่วน หนึ่งร้อย ลบด้วย สอง ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งหมื่น ลบ x ใช่ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นวิธีการแก้สมการทำไงคะ เอา หนึ่งร้อย คูณตลอด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นเติมศูนย์ไปอีก สอง ตัว คือ หนึ่งหมื่น เริ่มแก้สมการนะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ ห้าเอ็กซ์ ลบ สองหมื่น นะคะ แล้วก็บวก สองเอ็กซ์ เท่ากับ หนึ่งหมื่น ห้าเอ็กซ์ บวก สองเอ็กซ์ ได้เท่าไหร่คะน้องๆ ได้ เจ็ดเอ็กซ์ เจ็ดเอ็กซ์ เท่ากับ สองหมื่น บวกด้วย หนึ่งหมื่น เท่ากับ เจ็ดเอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สามหมื่น นะคะ เพราะฉะนั้น x หนึ่งก็จะเท่ากับ สามหมื่น หารด้วย เจ็ด ซึ่งเท่ากับตัวเลขนะคะ ได้ประมาณ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า จุดเจ็ดสอง บาท นี่คือการลงทุนในไหนคะ x แทนการลงทุนในกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใน สองเปอร์เซ็นต์ เหลือกี่บาทคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ หนึ่งหมื่น ลบ x ใช่ไหมคะ ก็ลบ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสอง ซึ่งจะเท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่จุดสองแปด บาท เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบข้อนี้ที่น้องๆได้คืออะไรคะ การที่เราเอาเงินมา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เราจะต้องเอาเงินจำนวนเท่าไหร่คะ เราต้องเอาเงินจำนวน สี่พันสองร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสอง บาท คือนี้ ไปลงทุนในกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่เราต้องเอาเงินเท่าไหร่คะ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่จุดสองแปด บาท มาลงทุนในกองทุน สองเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ผลต่างของสองตัวเนี้ย คิดออกมาประมาณ หนึ่งร้อย บาทพอดีค่ะ สำหรับผลตอบแทนที่ได้รับนะคะ คราวนี้ เรามาดูโจทย์ข้อสองกันนะคะ คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อสองกันต่อนะคะ โจทย์ข้อสองบอกว่า an investment of twelve thousand baht is deposited into two account นะคะ โจทย์บอกว่าอะไรคะน้องๆ โจทย์บอกว่าการลงทุนนะคะ ของเราเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลงทุนในบัญชีกี่ประเภทคะ ลงทุนในบัญชี สอง ประเภทใช่ไหมคะ one at five percent and one at seven point five percent นะคะ เขาบอกว่าโจทย์เนี่ยลงทุนในบัญชีกี่เปอร์เซ็นต์บ้างคะน้องๆ ลงทุนในบัญชี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ How much should be invested into each account so each account earn the same amount? น้องๆขีดเส้นใต้นะคะ earn the same amount หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าเขาต้องการลงทุนในบัญชีแต่ละประเภทเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนเป็นจำนวนเท่ากัน อ่า คราวนี้พี่ผึ้งบอกแล้วใช่ไหมคะ เวลาทำการแก้สมการทำยังไงคะ เราต้องสมมุติสิ่งที่เราต้องการหาไว้เป็น x งั้นพี่ผึ้งสมมุติเลย พี่ผึ้งสมมุติว่าเราจะลงทุนนะคะ ในบัญชี ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวน x บาท เพราะฉะนั้นถ้าบัญชี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนกี่บาทคะน้องๆ ช่วยพี่ผึ้งตอบสิคะ ต้องลงทุนไป หนึ่งหมื่นสองพัน ลบ x บาท ใช่แล้ว เพราะว่า สอง บัญชีรวมกันแล้วต้องเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูความหมายของคำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไงคะน้องๆ หมายความว่าถ้าเกิดน้องๆไปธนาคารใช่ไหมคะ ฝากเงิน หนึ่งร้อย บาท สิ้นปีนะคะ ได้รับดอกเบี้ยนะคะ หรือผลตอบแทนเท่าไหร่คะน้องๆ ได้รับผลตอบแทน ห้า บาท คราวนี้พี่ผึ้งฝากเงินกับบัญชีนี้กี่บาทคะ พี่ผึ้งฝากไว้ทั้งหมด x บาท เพราะฉะนั้นพี่ผึ้งได้ผลตอบแทนเท่าไหร่คะ ห้าเอ็กซ์ ส่วน หนึ่งร้อย บาท คราวนี้บัญชี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำเหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่น้องๆได้คือเท่าไหร่คะ เจ็ดจุดห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสองพัน ลบ x อ่า อันนี้คือผลตอบแทนนะคะที่น้องๆจะได้รับหลังจากการฝาก หนึ่ง ปีกับบัญชี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่โจทย์บอกว่าอะไรคะ โจทย์บอกว่าผลตอบแทนนะคะ หลังจากสิ้นปีเขาต้องการให้ได้รับผลตอบแทนที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นใช้เครื่องหมายอะไรคะน้องๆ ใช้เครื่องหมายเท่ากับ อ่า เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ ห้าเอ็กซ์ ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ วิธีการแก้สมการที่ง่ายนะคะ น้องๆเอา หนึ่งร้อย คูณตลอดเลย พี่ผึ้งก็คูณด้วยตัวสีแดง หนึ่งร้อย กับ หนึ่งร้อย เป็นไงคะน้องๆ หายไปใช่ไหมคะ คราวนี้เราค่อยๆกระจายแล้วก็เปิดวงเล็บออกมา เจ็ดจุดห้า คูณ หนึ่งหมื่นสองพัน ได้เท่าไหร่คะน้องๆ ได้ทั้งหมด เก้าหมื่น ลบด้วยเท่าไหร่คะ เจ็ดจุดห้า x เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ ห้า x งั้นพี่พึ่งย้ายมาได้เท่าไหร่คะ เก้าหมื่น เท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆ ห้า x บวกด้วย เจ็ดจุดห้า x คราวนี้น้องๆ ก็จะได้อะไรคะ จะได้ สิบสองจุดห้า x เท่ากับ เก้าหมื่น นะคะ เพราะฉะนั้นแก้สมการ x หนึ่งเอา สิบสองจุดห้า ย้ายมาทำไมคะ ย้ายมาหารใช่ไหมคะ อ่า หารละ พี่พึ่งก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ เก้าหมื่น หาร สิบสองจุดห้า ได้เท่าไหร่คะน้องๆ ได้ เจ็ดพันสองร้อย บาท อ่า คราวนี้ เจ็ดพันสองร้อย บาทของเราแทนอะไรคะน้องๆ เจ็ดพันสองร้อย บาทของเราเนี่ยแทนเงินที่ลงทุนในบัญชีกี่เปอร์เซ็นต์คะน้องๆ ลงทุนในบัญชี ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้ว เงินที่ใช้ลงทุนในบัญชี ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่คะน้องๆ คือ เจ็ดพันสองร้อย บาท อ่ะ คราวนี้แล้วเงินอีกบัญชีนึงนะคะ น้องๆก็คิดเลขเลย หนึ่งหมื่นสองพัน ลบเท่าไหร่คะ ลบด้วย เจ็ดพันสองร้อย ใช่ไหมคะ เท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาท อ่ะ ได้คำตอบแล้วนะคะ สรุปคำตอบข้อนี้นะคะ น้องๆต้องแบ่งเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นในการลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงบ้างคะ น้องๆนะคะ ต้องแบ่งเงิน เจ็ดพันสองร้อย บาทเนี่ยไปฝากในบัญชี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เอาเงินที่เหลือนะคะ คือ สี่พันแปดร้อย บาทเนี่ยไปฝากในบัญชี เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะได้รับผลตอบแทนเท่ากันค่ะ ค่ะ กลับมาดูโจทย์ข้อสามกันต่อนะคะ โจทย์ข้อสามน้องๆค่อยๆดูตามนะคะ โจทย์ถามหาว่า two investment were made totaling twenty thousand บาท ก็คือถ้าเกิดว่านำเงินมาลงทุนเนี่ย สองหมื่น บาทนะคะ For a certain year this investment yield one thousand and nine hundred บาท in simple interest ผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนทั้งสองประเภทเนี่ยคิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ Plus